ผมบอกคุณชุติมาตามตรง ว่า ไปเที่ยวเนี้ย ผมตั้งใจไปดูภาพเขียนภาพหนึ่งเป็นการเฉพาะเลย จริงๆเนี่ย ผม ผมเขียนถึงภาพเขียนนี้เอาไว้แล้วตอนที่ผมทำหนังสือ On Painting เห็นมากับตาว่าด้วยภาพเขียน
ค่ะ
เล่มห้าเนี่ยตอนที่ผมพูดถึงงาน El Greco เนี่ย
ค่ะ
ผมไม่ต้องให้เขาดูนะคุณทัศน์นะ
นุ่นอยากให้ดูเขาอยากเห็นอันนี้เล่มนี้ค่ะ On Painting เห็นมากับตาว่าด้วยภาพเขียนเล่มที่ห้านี่ทางทีมงานเขามี insert ไว้ค่ะบทที่เจ็ดนี่อ่านแล้วสนุกมากเลยค่ะ
อันเนี้ยคือคือคืออย่างนี้ อ่ะเอาเอาคือจะเล่าให้ฟังอย่างนี้
จิตรกรผู้มาก่อนการ
El Greco ภาพเขียนที่ว่าเนี่ย มันมีทั้งตำนาน มันมีทั้งรหัส ที่คนเป็นคนเขียนภาพซ่อนเอาไว้
ค่ะ
มันมีทั้งเรื่องการตีความทางด้านศาสนา แต่เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ ช่วงที่เขาเขียนนะผมต้องเล่าให้ฟังนิดนึง ว่า ในช่วงต้นศตวรรษที่สิบหก ประมาณสักปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย มันเกิดขบวนการต่อต้านศาสนาคริสต์ที่กรุงโรม โดยนักบวชชื่อมาร์ตินลูเทอร์
อืม
ที่อยู่ในเยอรมันบอกเฮ้ย ระหว่างเรากับพระเจ้าไม่ต้องมีตัวแทนไม่ต้องมีตัวกลาง
ค่ะ
ไม่ต้องมีนักบุญไม่ต้องมีอะไรนี่ไม่ต้องเราก็ ติดต่อได้แล้วก็มีการแปลคัมภีร์ไบเบิลเป็นภาษาพื้นถิ่นให้คนอ่าน
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละ มันทำให้เกิดกระบวนการศรัทธาของทางศาสนาคริสต์เดิมเนี่ยมันเสื่อม
อืมค่ะ
มันลดถอยลงไปมันก็มีความพยายามรื้อฟื้นหนึ่งในความพยายามรื้อฟื้นเนี่ย มันก็มาลงมือปรับปรุงโบสถ์วิหาร
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้ามันมีตำนานอะไรอะนะ ที่มันแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเราอะนะ
ค่ะ
ต้องเอามาโชว์ เอามาโชว์ไม่พอเนี่ย ต้องสร้างงานศิลปะ เพื่อโชว์ให้เห็น
ค่ะ
อาจจะเป็นภาพเขียน จะเป็นแกะสลักจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ ภาพเขียนที่ผมไปดูภาพนี้ คือหนึ่งในปฏิกิริยาของการรื้อฟื้นศรัทธาให้กับคริสตชนซึ่งต่อมาแล้วก็เรียกว่าเป็นศาสนาคริสต์นิกายโรมันแคทอลิกเพื่อเคาน์เตอร์กับศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์
อืม ค่ะ ค่ะ
ของมาร์ตินลูเทอร์ภาพเขียนเนี่ย ชื่อ พิธีฝังศพ เขาออกัส
ที่การฝังศพเขาแห่งออกัสค่ะ
เขาแห่งออกัสนะ The Burial of the the Cult of August เนี่ย
ค่ะ
ภาพเขียนภาพนี้ ท่านดูจากตรงนี้ท่านไม่ทราบไซส์มัน ขนาดของภาพเขียนภาพนี้เนี่ย กว้าง ประมาณสามเมตร
สามจุดหก ค่ะ
สูงเนี่ยประมาณ สี่เมตร
สี่จุดแปด
อย่างนี้
ค่ะ
ภาพเขียนภาพนี้เนี่ยอยู่ในหอสวดมนต์ ข้างๆวิหารซานโตโทเม ในนครในเมืองโทเลโด
อืม ค่ะ
นะเนี่ย เวลาเราไปดูจริงๆเนี่ย เราจะไปอยู่ตรงข้างหน้า ห่างจากที่เราเห็นเนี่ยประมาณอย่างที่ผมให้ภาพให้ดูนี่แหละนะ
ทำไมต้องห่างอาจารย์ ข้างหน้าอาจารย์มีอะไรอยู่
เออ อ่านี่ไงต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ ไอ้ภาพเขียนภาพนี้ คุณเห็นมันเป็นภาพอะไรมันเป็นภาพพิธีฝังศพ ไอ้ข้างล่างเนี่ยไอ้ข้างล่างตรงเนี้ยที่ข้างหน้าที่เราไปยืนดูเนี่ยมันคือศพที่ถูกฝังในวิหารซานโตโทเมของเขาออกัส
เขาออกัสนี่ชื่อของคนที่ตาย
ใช่เขาออกัสนี่ชื่อคนนี้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาดูตรงนี้รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะอันเนี้ยตอนนั้นกำลังเข้าไปเนี่ยเห็นผมยืนอยู่เนี่ยเนี่ยส่วนที่ผมยืนคุณดูตัวผมเทียบกับขนาดของของกันละกัน
ค่ะ โอ้โห
นะ
ภาพใหญ่จริงๆ อาจารย์อย่างเงี้ยมันให้ความรู้สึกยังไง
เขาจะให้คนเข้าไปดูครั้งละยี่สิบคนแล้วก็ออกมานะให้ดูประมาณสิบนาทีห้านาทีนะ
อาจารย์แล้วอาจารย์ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วอาจารย์บอกว่าไอ้ข้างหน้ามันเหมือน
ข้างหน้าเนี่ยคือหลุมศพของไอ้ออกัสเดิม
และความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง เหมือนภาพแบบเหมือนศพตรงนั้นไหลลงมานะ
ใช่เหมือนเหมือนคือคือมันเป็นพิธีที่เขากำลังจะเอาศพลงเนี่ยเอาศพลงหลุมอะ
ค่ะ อ่า
หลุมมันก็คืออยู่หน้าตรงไอ้ที่เราไปดูนั่นแหละ
อ่า
อ่ะแต่ว่าอันนี้อย่าเพิ่งไปอันนั้นอันนั้นอันนั้นเอาไปก่อนกลับมาที่หลังเรากลับมาที่ของเรานะคือประเด็นของเราอยู่อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นของเราก็คือว่า อันนี้มันเป็นตำนาน เขาออกัสเนี่ย เขาเป็นขุนนางซึ่งเป็นคนสนับสนุนอะไรต่ออะไรรวมทั้งเป็นคนให้เงินในการบริจาคบริเจกสร้างบงสร้างโบสถ์รวมทั้งโบสถ์ไอซานโตโทเม่นี่ด้วยแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนภาพเขียนเนี้ยประมาณสองร้อยห้าสิบปี
เพราะว่า
ตอนที่ทำพิธีศพมันปีอะไรล่ะ
ปีหนึ่งสามสองสาม
คศหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม
ค่ะ
แต่ภาพเนี้ยเขียนปี หนึ่งพันห้าร้อย เท่าไหร่
พันห้าร้อยแปดสิบหก
อ่ะก็ประมาณสองร้อยห้าสิบปีให้หลัง
พุทธศักราชก็ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
เออนั่นแหละประมาณแถวๆนั้นแหละประเด็นอย่างนี้ เขาออกัสเนี่ยความที่เขาเป็นคนใจบุญสุนทานอะไรต่ออะไรพวกนี้ วันที่ทำพิธีศพ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า มีนักบุญจากสวรรค์ ลงมาช่วยอุ้มลงหลุมฝังศพ
ใครบอก
เป็นเรื่องเล่าไง
เอาเหรอ
เป็นเรื่องเล่าเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อนที่เก็กโก้จะเขียนภาพนี้
อ๋อ
มีนักบุญสองคนเนี่ยในภาพเนี่ยก็คือนักบุญนักบุญเซนต์สตีเวนเซนต์สตีเฟน
สเตฟานเนี่ยแหละ
เออเซนเตฟานหรือสตีเฟนเนี่ย
ค่ะ
กับอีกคนคือนักบุญออกุสติน
ค่ะ
อ่านะสองคนเนี่ยออกมาจากสวรรค์
เรื่องเล่านี้เลยเห็นกับตา
เออมาจากสวรรค์ลงมาในโลกมนุษย์จับไอ้เขาเนี่ย ลงหลุม ฝังศพ
อืม
เอออุ้มสองคนเนี้ยไอคนที่อุ้มเนี่ย ไอเนี้ยมันเป็นตำนานเมื่อสองร้อยห้าสิบปีก่อนโอเค
ค่ะ
กำเนียนการผ่านมาอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ไอ้โบสถ์ซานโตเม่เนี่ยซานโตโทเม่เนี่ยมันก็ผุพังไปตามสถานการณ์
ก็ต้องบูรณะสิ
ก็ต้องมีการบูรณะไอ้คนที่เป็นเจ้าสำนักคนใหม่เจ้าวาดคนใหม่เนี่ยก็จะบูรณะในการบูรณะเนี่ยก็เลยคิดว่าเออไอ้ส่วนที่มันเป็นไซต์อ่ะข้างๆอ่ะของวิหารเนี่ยทำเป็นหอสวดมนต์ไอ้ตรงที่มันเคยเป็นหลุมฝังศพของไอ้ออกัสเนี่ย
ค่ะ
บอกให้ El Greco เฮ้ยคุณช่วยวาดภาพพิธีเอาศพลงหลุมของเขาออกัสด้วย
ค่ะ บาทหลวงคนนี้ชื่อนูเยสค่ะ
เออไม่รู้อะจะชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยนะ